สวัสดีครับ Thai Marine นะครับผมจำหน่ายเรือเครื่องเรือและมอเตอร์ไกด์นะครับผมรับรูดบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับผมเครื่องเรือใหญ่ๆนะครับผม9แรง15แรง20แรง30แรงนะครับสามารถ pre-order กับผมได้นะครับผมรับ pre-order เลยครับ วันนี้ครับผม มาเตรียมเครื่องเรือให้น้าจากสุราษฎร์นะครับผมน้าเขาจะเอาไปเล่น เป็นทะเลชายฝั่งนะครับ จะเอาไปเกาะกับเรือ8ฟุต ผมก็ส่งคลิป ตอนเครื่องเรือนี้นะครับเกาะกับเรือวิ่งในน้ำให้น้าดูเรียบร้อยนะครับผมนะเขา เล่น เครื่องบินบังคับอยู่ครับผมตอนนี้อยากมาสายน้ำแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้ากลุ่มเรือครับผมมาเล่นไปด้วยกันครับ นะเขาสงสัยเรื่องออโต้ลูปใช่ไหมครับวิธีการผสมออโต้ลูปก็เหมือนเดิมครับแนะนำให้ผสมในถังแบบนี้นะครับแล้วค่อยเทในถังของเครื่องเรือนะครับผม นะเขาสอบถามเรื่องออโต้ลูปนะครับก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าก็ดูเล่นๆไปครับผมมือใหม่นะครับออโต้ลูปที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผม ออโต้ลูปสำหรับเครื่องเรือนะครับจะเป็นเฉพาะเลยนะครับผมลองสังเกตดูตรงนี้นะครับจะเขียนว่า outboard นะครับผม 2T ของเรือนะครับเนี่ยครับ จะมีเฉพาะนะครับไม่เหมือนกับรถนะครับ เป็น 2T เหมือนกันแต่ถ้าเป็นของเรือนะครับจะเขียนว่า outboard แบบนี้นะครับจะยืดอายุการใช้งานของเครื่องเรือของเรานะครับผมก็จะมียี่ห้อปตทบางจากคาสตอนก็มีนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อยามาลูปนะครับผมนี่ครับ จะเขียนว่า outboard นี่ครับผมอยู่บนถังนี่ครับ แต่นะถามว่าน้ำมันเบนซินนะครับเติม95ได้ไหมก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าให้ดีครับเราเติมเบนซินล้วนก็ได้นะครับเบนซินล้วนนะครับเมื่อเช้าผมไปถ่ายให้น้าดูนะครับปตทนะครับนี่ครับเบนซินล้วนนะครับจะสีเหลืองเนี่ยครับ95จะสีส้มใช่ไหมครับนี่เบนซินล้วนตัวนี้ครับนะครับ เนี่ยฮะจะสีเหลืองๆนะครับ เนี่ยครับนี่เบนซินนะครับลิตรละ40กว่าบาท42นะครับถ้า95แก๊สโซฮอล์จะเป็นสีส้มนะครับลิตรละ34บาทแต่ก็สามารถใช้ได้นะครับแก๊สโซฮอล์ใช้หมดถังนะครับผมไม่ต้องปล่อยทิ้งไว้ครับแต่ถ้านะใช้เบนซินล้วนนะครับสีเหลืองเนี่ยครับ มันก็จะยืดอายุการใช้งานนะครับเหมือนเราทานอาหารดีๆครับ ร่างกายเราก็จะดีไปด้วย โอเคนะครับเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับผมอุปกรณ์ของแถมเช็คให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะส่งให้เลยนะครับผมฝากติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำเครื่องเรือถูกๆทำเครื่องเรือราคาแบ่งปันมาให้เพื่อนๆอีกนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ